วันนี้จะทำผัดผักกวางตุ้งไต้หวัน ใส่ฟองเต้าหู้ซีฟู้ดนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกวางตุ้งไต้หวันนะคะ ฟองเต้าหู้ซีฟู้ด กระเทียมสับ พริกแดงจินดานะคะ เครื่องปรุงก็จะเป็นซอสปรุงรส น้ำมันหอยค่ะ มาขั้นตอนการทำค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ใส่กระเทียม เจียวกระเทียมให้หอม นำฟองเต้าหู้ซีฟู้ดลงไปผัด ใส่ซอสหรือซีอิ๊วลงไปเล็กน้อยนะคะ ผัดไปพอหอมนะคะ กลิ่นออก เราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ พร้อมกับพริก ระหว่างนี้เปิดไฟให้แรงนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน เมนูนี้เราจะทานแค่สองคนนะคะ ก็เลยทำไม่มากนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากัน ถ้าน้ำน้อยก็ใส่น้ำลงไปอีกค่ะ เพื่อให้ผักสุกนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็ได้ทานแล้วนะคะ เพียงแค่เรามีผักกวางตุ้งไต้หวันและฟองเต้าหู้ซีฟู้ดนะคะ ลองชิมรสดูค่ะคนให้เข้ากันนะคะ ผัดให้ทั่ว เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เมนูผัดผัก ทำเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นนะคะ ระหว่างนี้ก็เตรียมหุงข้าวไว้รอเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อูเข้ากันมากค่ะ เป็นเมนูที่ทานเมื่อไหร่อร่อยเมื่อนั้นนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากนะคะ ลองชิมดูนะคะ ถ้าได้รสตามชอบแล้ว บางคนอาจจะใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อย แต่นี้เราไม่ทานหวานนะคะ เราก็เลยไม่ใส่นะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ปิดไฟตักใส่จานนะคะ พร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ เมนูผัดผักกวางตุ้งไต้หวัน ใส่ฟองเต้าหู้ซีฟู้ด พร้อมรับประทานแล้วค่ะ